ທຸລຽນ ມີໝາກອາໂວຄາໂດບໍ່? บ่มี อันนี้แม่นเหล้าไห เหล้าไหพี่น้อง บ่แม่นไหปลาแดกเนาะ หมากทุเรียนหมากกล้วย หลายขนาดเลย สบายดีพี่น้องหมดสุทุกคน อันนี้ก็เป็นเส้นทางไปเมืองปากซอง เส้นทางดีขนาด เป็นเส้นทางสี่เลน ทางเส้นนี้แม่นออกสู่แขวงเซกอง และแขวงอัตตปือ ทางเพิ่นหากระเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เป็นทางปูยางงาม มีเส้นแต้มเส้นแต้มขีดคักแน่ วันนี้ซองบ่าวสอนอนทั่วพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวภาคใต้ของประเทศลาว ออกก็คือเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก ปากซองแดนหนาว ปากซองบนแผ่นดินคำ ดินดำน้ำซุ่ม เส้นทางกว้างขนาด ให้พี่น้องเราชมภาพบรรยากาศสองข้างทางกันไปเนาะ สำหรับเมืองปากซองก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านการกสิกรรมหรือว่าการเกษตร และนอกจากนั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆบ่อนเป็นต้นว่ามีน้ำตกตาดฟาน น้ำตกตาดเจือง สวนกาแฟ และบ่อนอื่นๆอีกพี่น้อง นี่แม่นภาพธรรมชาติสองฟากทาง ทางไปเมืองปากซอง บ่าวสอนมาเป็นเทื่อทำอิฐบ่เคยมาจักเทื่อสำหรับเมืองปากซอง ส่วนหลายก็มาฮอดแต่เมือง ส่วนหลายก็มาฮอดแต่นครปากเซ เมืองปากซองยังบ่เคยมา วันนี้มีโอกาสดีก็เลยได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกัน ເມືອງປາກຊ່ອງເປັນເມືອງໜາວ ເໝາະແກ່ການປູກພືດຜັກ ເຮັດການກະສິກຳຫຼືວ່າການກະເສດ ສາມາດປູກພືດຜັກໄດ້ຕະຫຼອດປີ ເສັ້ນທາງດີຂະໜາດ ເส้นทางกว้าง ເພິ່ນແບ່ງເລນຄັກແນ່ ระยะทางจากเมือง ระยะทางจากนครปากเซ หาเมืองปากซองประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ประมาณนั้นแหละบ่าวสอนยังไม่แน่ใจ สองฟากทางก็จะเต็มไปด้วย สวนกาแฟ สวนหมากทุเรียนของชาวบ้าน อ๋อทุเรียนแม่มันก็แล้วอยู่สองภาคทางก็จะมีร้านขายหมากไม้นะร้านขายหมากกล้วยนะหมากทุเรียนสาวขายไห่ก็นี่เนี่ยไห่ปลาแดก ขายหมากกล้วยหมากทุเรียนขายถ่าน อันนี้บ้านรักยังก็ลินทอนบ้านรักยังนี่อ๋อขายหมากทุเรียนเลยหมากทุเรียน มีหมากอะโวคาโดบ่บ่มี โดยโดยโดยพอถ่ายเด้อภาพบรรยากาศสองภาคทาง <laughs> ว้าหมากทุเรียน ทุเรียนหลายขนาดเลย
เอามันหอดแซนกับบอกมา
อันนี้แม่นเหล้าไหเหล้าไหพี่น้องบ่แม่นไหปลาแดกเนาะบ่าวสอนคิดว่าไหปลาแดกบ่แม่นเหล้าไหไหน้อยไหใหญ่ นานาชนิดนี่หมักทุเรียนหมักทุเรียนปลามีแต่หน่วยงามอ่ะอันนี้บ้านรักเสาแปดเลย
แม่น
มักบ่แม่นหมอนทองหลายขนาดหมักทุเรียนหมักกล้วยหลายขนาดเลยเหล้าไหคิดว่าไหปลาแดกบ่แม่นเนาะ <laughs> เข้าใจผิดแล้วทุเรียนบรรยากาศร้านขายหมากไม้บ้านหลักสาวแปดเมืองมาเจียงเลยนะโอ้เมืองปากซองเนาะขึ้นกับเมืองปากซองละสองภาคทางจะมีร้านขายหมากไม้ร้านขายขายเครื่องเนาะ
มันแห้งมาเหรอ
โอ้เอาไปให้ยังนี่เลยเอาไปให้ยังไม่นะ
มันปล่อย
โอ้
ก็เรากระสันกันมาตลอด
มีหลายร้านขนาดพี่น้องเอ้ยภาคทางเมืองนั้นก็มีหมักทุเรียนขายหมักทุเรียนแคมทางบ้านหลักเสาแปดเมืองปากซองแขวงจำปาสักระหว่างทางไปเที่ยวเมืองปากซองบ่าวซอนพาพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันทางหน้าเพิ่นก็มีพี่น้องเลยทางหน้าก็มีร้านขายหมากไม้หมากทุเรียนหมากกล้วยหมากเขียบฝรั่งสำหรับคลิปนี้น้องบ่าวซอนขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนแน่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงโชคหมานเงินคำร่ำรวยบ๊ายบาย